เลขดิแนวทางไว้เล่ามาแล้ว ขอบคุณที่ทรับชมครับผมถ้าเม่นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆ,ๆเลยครับพี่นอกจวดที่แล้วเข้าเต็มขอบคุณมากครับผมที่รับชมอย่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหนะ้า